สวัสดีครับ Java Thailand วันนี้นะครับ จะเป็นบรรยากาศนะครับ การอบรมสัมมนานะครับ เรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ที่ม.ราชภัฏอุบลนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ รอบๆห้องที่บรรยายเนี่ยคุณถาวรนะครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆ ก็มี ทั้งผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็นักศึกษามา ฟังการบรรยายในวันนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมีการบรรยายนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพมา ให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับ สำหรับ คลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นการอบรมสัมมนา ซอฟต์แวร์นะครับ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เราจะมาสัมภาษณ์นะครับ webmaster ด้วยกันว่าวันนี้ได้อะไรนะครับ สวัสดีครับคุณถาวรครับ
นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้ครับ
คนเยอะครับ
คนเยอะนะครับ
คนเยอะมาก
ได้รับความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มไหมครับ
ก็ได้รู้เรื่องลิขสิทธิ์นะครับก็กะว่าพรุ่งนี้จะเอาโปรแกรมก็ ซีดีหนังสือจดไว้
อ๋อ
จดลิขสิทธิ์ไว้ให้หมดเลยครับ
โอ้เอกสารเต็มเลยนะครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ย
เอกสารให้นะครับที่ ในโครงการของซิปป้า
อ๋อ
ก็จะมีเยอะแยะเกี่ยวกับคู่มือการจดลิขสิทธิ์นั่นแหละ
ครับ
งานนี้ก็ของลงนะครับ
คุณถาวรจะเอาอะไรไปจดบ้างครับ
ก็จะมีซอฟต์แวร์ที่ทำขายอยู่นะครับก็มาติดตัวแล้วก็ซีดีทั้งหมดหนังสือด้วยจดลิขสิทธิ์ให้หมดนะครับ
อ๋อ ซีดีด้วยหนังสือครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ Ctrl C ก็ต้องระวังกันแล้ว
<laughs> โอเคนะครับ
เอาแค่นี้ก่อนนะครับเราก็มาแบบเบาๆ
พอดี
singular
ครับผม ขอจบแค่เท่านี้ครับ